ตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถ Isuzu All New เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลอง test น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันไปเลยว่า ระดับ 4 ตันนั้นรถลูกค้าจะพอรับไหวไหมนะครับ นี่ฮะ 4 ตันก็จะอยู่ทรงนี้ครับ ลูกค้ามาต้องการเสริมแหนบประมาณ 4 ตันครับ จัดให้ครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดลูกยางนั่งเพลากันนิดนึงนะฮะว่าจุดลูกยางนั่งเพลาจะอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ เรามาดูช่วงรับน้ำหนักกันนิดนึงนะครับ ให้ดูนิดนึง ขอดูจุดลูกยางนั่งเพลานะครับ ให้ดูครับ แถมจุดลูกยางนั่งเพลาห่างนิ้วครึ่งเกือบ2 นิ้วแหละฮะนะฮะ ได้สบายครับ4 ตันครับแหนบ20 มิลข้างละ4 แผ่นครับ แหนบ2 งอข้างละ1 แผ่น จัดไป4 ตันครับ เหลือช่วงเด้งให้นะครับคันนี้เราตัดลูกยางให้1 นิ้วนะครับซุ้มประมาณ3 นิ้วนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า4 ตันกว่าก็แบกได้นะครับ เนี่ยยังเหลือช่วงเด้งอีกเยอะสำหรับลูกยาง ที่จะนั่งเพลานะฮะ แหนบชุดด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ รับน้ำหนักได้ที่4 ตันกว่านะครับไม่นั่งเพลาแน่นอนวิ่งได้สบายครับ โอเค เราทดสอบน้ำหนักเพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่า รถของลูกค้านั้นที่มาเสริมแหนบกับเรานั้นบรรทุกได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ เวลาเราเสริมแหนบให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นทรงรถหนัก นะฮะและจะได้เห็นว่าแหนบนั้นรับได้น้ำหนักที่เท่าไหร่ ทรงรถเป็นอย่างไรนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปปรับแต่งแล้วก็แก้ไขอะไรเพิ่มเติมอีกนะฮะโอเคขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับ นี่ฮะช่วงล่างประมาณนี้4 ตัน4 ตันกว่าก็รับได้สบายครับให้ดูครับ ไม่นั่งเพลาแน่นอน แบกได้สบาย เหลือๆครับ ระดับ4 ตัน โอเคขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ให้อู่ปาริชาติเพลาลอยได้ดูแลช่วงล่างนะครับ ทำแล้วก็เทสรถให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันเลยนะฮะ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับ สวยงาม คันนี้เป็นทรงรถ standard นะครับไม่ได้ทำย่อนะฮะเป็นทรงรถเดิมนะครับเสริมแหนบให้แล้วนะฮะ รถที่ไม่ได้ย่อก็จะเหลือช่วงเด้งให้นะครับวิ่งรถเบาก็จะไม่กระด้างจนเกินไปนะครับนี่ฮะเราเปิดช่วงเด้งให้เห็นไหมครับ ก็จะไม่กระด้างจนเกินไปถ้าแหนบชุดบนแหนบชุดล่างติดกันเลยก็จะกระด้างนะครับอันนี้คนขึ้นอยู่บนรถนะครับน้ำหนักก็จะทิ้งลงมานะครับ โอเค เราก็เสริมแหนบให้กับรถ Isuzu All New คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณลูกค้ามากๆครับ ตอนนี้เราก็ปรับแต่งรถรีโวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ 20 มิลข้างละ 4 แผ่นนะครับ แหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่นนะครับ นี่ฮะ แบกน้ำหนักอยู่ที่ 4 ตันได้สบายๆครับ ใส่กล่องโหลด 1 นิ้วด้วยนะครับ ให้ดูครับ ประมาณนี้ คันนี้เราลอง test น้ำหนักแล้วนะฮะลูกค้าลอง test ที่ 2-3 ตันลองดูนะครับ ลูกค้าไม่ได้ test เยอะนะครับ อยู่ทรงนี้กำลังสวยครับ ซุ้มล้อก็จะไม่สูงจนเกินไปเพราะว่าลูกค้าต้องการให้ท้ายต่ำนะครับ เดี๋ยวคันนี้เข้าไปใส่คอกนะครับ ท้ายก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึงนะฮะ รถก็ไม่สูงสักเท่าไหร่ เป็นรถทรงเดิมนะฮะ ผมแนะนำลูกค้าแล้วว่าอย่าไปใส่ล้อที่ถ่างเยอะนะครับ ถ้าล้อมุดได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้ทำได้เตี้ยได้ด้วยนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเล็กให้นิดหน่อย เดี๋ยวคันนี้ไปใส่คอกก็จะยุบลงมาอีกนิดนึงนะครับ แหนบก็จะอยู่ทรงนี้เลยครับ 4 ตันแบกได้ครับ ลอง test น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดู แต่ลูกค้า test แค่ 2 ตันนะครับ ก็โอเคนะฮะก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับการเสริมแหนบรถรีโว่4 ตันครับ ขอบคุณมากๆครับ 5 ตันครับ คันนี้เป็นรถคอกนะฮะ เสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 1 แผ่นนะครับ คือชิ้นนี้เราเสริมเข้าไปใหม่นะครับ ชิ้นแรกเลย นี่ฮะประมาณ 5 ตัน ลูกค้าใส่ 4 ตันกว่าได้แล้ว แต่ก็อยากจะใส่แหนบเพิ่มนะครับ เราก็ดึงของเก่าเขาออกเป็นแหนบ 12 มิลนะครับ ดึงของเก่าออกไปแล้วก็ใส่แหนบ 20 มิลแทน นี่ฮะแบกกันไปเลยครับ 5 ตันครับสำหรับรถเพลาลอยนะฮะแบกได้ครับ เพิ่ม 20 มิลข้างละ 1 แผ่นนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถคอกนะครับ ใส่เพลาลอยมาแล้ว เปลี่ยนโช้ค 1 คู่ด้วยครับ โช้คแตกนะครับ ของเดิม แตกครับ มิยา ก็ใส่ออโต้พัทเข้าไปนะครับ เป็นแกน 20 มิล อยากขับเนิบๆก็แกน 20 มิลเลยครับ ออโต้พาร์ท เป็นรถคอกครับ เสริมแหนบระดับ 5 ตัน ส่งแหนบดูแล้วกัน ตึบเลยครับชุดแหนบเรา เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะแก้ทรงรถนะครับ รถบรรทุกไม่ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการปรึกษาเราได้นะครับ แหนบน้อย แหนบมากเกิน อยากชักออกอยากจะเติมเข้าไปได้หมดเลยนะครับเราจัดให้ได้นะฮะ อู่ปริชาติพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ เนี่ยเราก็ดึงของเก่าเขาออกนะครับเป็นแหนบ12 มิลเขาจะบาง แล้วก็จะรับน้ำหนักได้น้อยนะครับเราก็เติมเป็นแผ่นแรกเป็น20 มิลเลยนะครับ ใช้20 มิลดีกว่าเขาจะมีการรับน้ำหนักได้ดีกว่า ประมาณนี้ครับ โอ้โห อลังการงานสร้าง ให้ดูครับ ก็ที่เราดึงออกนะครับ จริงๆแล้วเราเติมไปใหม่ได้นะครับแต่ว่าลูกค้าต้องการประหยัดต้นทุนก็คือถ้าเราเติมไป โดยที่เราไม่ดึงของเก่าออกเนี่ยบางครั้งเราต้องเปลี่ยนสแลกใหม่นะฮะแต่ถ้าเราดึงออก แล้วก็เติม20 มิลเข้าไปแทนเขาจะสูงกว่าเดิมนิดหน่อยก็สาแหรกเดิมก็จะใช้ได้ครับก็คือการประหยัดต้นทุนได้นะครับ เราก็จัดให้ได้ครับสำหรับลูกค้าอยากได้งบแบบประหยัดประหยัดเสริมแหนบกันแบบงบประหยัดประหยัดคันนี้ก็ลดให้ครับเป็นเพื่อนๆรถคอกด้วยกันเป็น FC ขอบคุณมากนะครับ ทำเราก็ลดให้ฮะ โอเค เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาได้ครับสำหรับอู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับอยากจะเสริมแหนบเอาไปบรรทุกน้ำหนักประมาณเท่าไหร่บอกเราได้ครับจัดให้ได้ครับ รองรับน้ำหนักที่5 ตันครับคันนี้ฮะนี่ฮะใช้ดูเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูทรงแหนบนะครับรถคอกเนี่ยนะฮะสมัยนี้เนี่ยคือ limit ของการบรรทุกเนี่ยนะครับเราต้องให้มี limit ช่วงล่างเราได้สูงสุดคือต้อง5 ตันนะครับ ก็คือเราจะใส่3 ตัน4 ตัน หรือ4 ตันกว่าก็แล้วแต่แต่รถเราต้องรับได้ถึง5 ตันเพราะว่าบางงานมันก็เลือกไม่ได้ครับ ที่เราจะแบกน้ำหนักที่5 ตันนะฮะดังนั้นแหนบของเรานั้นก็ต้องรับน้ำหนักได้ถึง5 ตันนะครับ ชุดแหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ ให้ดู คันนี้เขาจะมีทรงแหนบมาแล้วนะครับเราก็ทำการดัดแหนบให้เข้ากับแหนบของเก่าของเขานะครับ แหนบก็จะดัดให้เข้า ของเขาเป็น ทรงที่ จะโค้งนิดหน่อยนะครับอันนี้เขาเปลี่ยน โช้คหนึ่งคู่ด้วยแล้วก็ดึงแหนบออกด้วยนะครับแหนบ12 มิลเนี่ยนะฮะมันบางใช้นานๆแล้วมันชอบเปิดแล้วก็ใช้นานๆก็มันก็รับน้ำหนักไม่ค่อยไหวมันล้างง่ายนะครับ เขาจึง เปลี่ยนใหม่เป็นแหนบ20 มิลเลย นี่ฮะเอาเป็นแบบเป็นตับๆกันอย่างนี้ไปเลย ก็มี เพิ่ม เหล็กรัดแหนบเข้าไปนะครับ ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไป1คู่ เปลี่ยนโช้ค1คู่นะฮะ อยากขับหนึบๆแล้วก็ ใส่โช้คให้แข็งหน่อยนะครับ ส่วนแป้นรองแหนบนะครับเราทำการเชื่อมสกีให้ใหม่นะครับ เพราะลูกค้าไม่มีสกีมาเราก็เชื่อมให้ใหม่เลยเป็นแบบนี้ครับ ใส่สกีเข้าไป ป้องกันสาแหรกขาดได้นะครับ มีสกีไว้ก็ดีนะครับนะฮะ มีไว้ไม่เสียหลายครับ มีไว้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร แต่อีตอนจะใช้แล้วไม่มีอันนี้งานเข้านะครับ ฝากไว้ให้คิด <laughs> นะฮะ ช่วงล่างจะประมาณนี้ ก็เอาไปรับน้ำหนักได้ครับนะฮะที่ระดับ 5 ตัน นะครับ แหนบค่อนข้างเยอะอยู่ ชุดเดิมของเขาจะเป็นแหนบ 12 มิลนะครับ ซึ่ง 12 มิลเนี่ยใช้เยอะอยู่เหมือนกัน 2 4 6 8 แผ่น รวมทั้ง 20 มิลด้วยก็เป็น 9 แผ่น ช่วงล่างจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ Isuzu All New ครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ คันนี้ล้อหน้าก็เป็นล้อหน้าเดิม นะฮะไม่ได้แต่งเติมอะไรมากมายล้อหน้าเดิมก็วิ่งได้ครับ รถก็ไม่ค่อยจะเลื้อยสักเท่าไหร่ พอขับขี่ได้ง่ายสะดวกสบาย ถ้าใส่ล้อใหญ่ล้อกว้างก็โอกาสเลื้อยก็มีบ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของรถจะรับได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ โอเคก็ส่งงานครับคันนี้ Isuzu All New ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ